ไปจะไป
ครับ
จากจากกระ
แฟน จะไป fan meeting กลับไง
อาไปไงไว้ไปไปจริงครับ
ไปเถอะ
ไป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 เจอกันครับเจอกันครับ
เออ เออ
เจอกันครับ
เออแต่เด็กก็มีกัมไว้กัมไว้อยู่พอประมาณเหมือนกัน
ใช่ ช่วงนี้ช่วงนี้เจอกันบ่อยครับก็เดี๋ยวเพราะว่าก็ต้องมีเหมือนเดี๋ยวจะไปแจมกันที่ fan meeting กลัฟด้วยไงก็เลยแบบเป็นช่วงที่ได้เจอกันบ่อยแล้วก็เพิ่งผ่านวันเกิดกลัฟมาก็ไป hang out กันที่ที่ร้านพี่กอล์ฟมา
อ่า
อ๋อ อันนี้เพื่อนชวนหรือไปฟรีหรือว่าต้องจ่ายตังค์
<laughs> คือว่าผมมาซ้อมดนตรีกับกลัฟอยู่แล้วแล้วก็วันวันเกิดกลัฟพอดีสงสารกลัฟมากเลยวันเกิดจากซ้อมดนตรีตั้งแต่บ่ายถึงถึงกลางคืนคือกลัฟตั้งใจกับมากๆเลยครับก็ แต่ว่าพอเราซ้อมดนตรีเสร็จก็โอเคไปร้านหมูกระทะพี่กอล์ฟกันอะไรเงี้ยแล้วก็ชวนเพื่อนๆสวนกุหลาบกันมาเยอะแยะเลย
ความสนิทสนมตอนนี้เป็นไงครับมันดูทุกมันกลมเกลียวมันกลมกลืนกันมากเลยก็ระหว่างไปกับ
ใช่คือ เอ่อด้วยความที่เราเรารู้จักกันแต่เด็กมากๆผมรู้จักกันตั้งแต่มหนึ่งอะครับ
เอาเหรอ
ใช่ใช่ผมรุ่นเดียวกันตั้งแต่มหนึ่งแล้วก็เป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันคือเราเตะบอลด้วยกันโตมาด้วยกันผมออกไปเรียนเตรียมมปลายก็ยังเจอกันตลอดอะไรเงี้ยแล้วยิ่งพอเออมันเข้ามาอยู่ในวงการเดียวกันเรามีเรื่องคุยคล้ายๆกันเรามีประสบการณ์คล้ายๆกันมันก็ทำให้เราเหมือนแบบเออกลับมาคุยกันเยอะขึ้นสนิทขึ้น
เวลาเจอกันกับกลัฟนี่เมาเรื่องวัยเด็กบ้างไหมครับไป
ตัวแต่เนี่ยก็อย่างล่าสุดที่ไปเอ่อกับวันเกิดกัฟก่อนเพื่อนคือ feel ดีมากเลยเหมือนเราได้นั่งคุยเรื่องเด็กเริ่มรู้สึกว่าเออก็อายุไม่น้อยกันแล้วเนาะอะไรเงี้ยใช่ใช่แต่ feel feel ดี
สะเทือนใจพวกพี่นะลูก
จะมีจะมีทำอะไรร่วมกันกว่านี้อีกไหม
ครับ
เพลงไหมทำเพลง
จะมีทำอะไรร่วมกันกว่านี้อีกไหม
ตอนนี้ยังแต่ก็มีมีมีคุยกับกัฟเหมือนกันแบบเออเดี๋ยวนี้แบบผมรู้สึกเดี๋ยวนี้กัฟแบบเออเท่เดี๋ยวนี้เขาแบบแรปเก่งขึ้นอะไรขึ้นก็แบบเออ ทำเพลงกันไหมวะอะไรเงี้ยมีคุยคุยกันอยู่ใช่ครับอาจจะถ้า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 เกิดเป็นไปได้ก็อยากให้เกิดครับยินดีครับ
จะจะเร็วๆนี้ไหมคะแฟนๆรอแล้วเนี่ย
โอ้ตอนนี้ไม่ไหวไม่ได้นอนเลยครับ ปีหน้าปีหน้าถ้าเป็นไปได้เป็นไปได้ครับจะพยายามครับ
ทำอะไรครับไม่ได้นอน
ช่วงนี้ลุยงานเยอะใช่ไหม
ทำอะไรไม่ได้นอน
ช่วงนี้งานเยอะงานเยอะมากเลยคือผมกำลังจะมี fan meeting ของตัวเองด้วยครับวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี้ครับที่ศูนย์สิริกิติ์ก็ ซ้อมงานกราฟด้วยซ้อมงานตัวเองด้วยแล้วก็ช่วงนี้ก็ทำเพลงอยู่ด้วยเดี๋ยวเดือนนี้น่าจะมีเพลงที่จะปล่อยเดือนนี้ด้วยก็ แน่นแน่นมากๆครับ
อย่างอย่างรอบ
แล้วช่วงปลายปีอย่างอย่างช่วงเขาดาวก็มีคิวไปคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม
ใช่อันนั้นก็ต้องซ้อมใช่คือเนี่ยซ้อมคอนเสิร์ตกราฟซ้อมคอนเสิร์ตตัวเองแล้วก็ซ้อมคอนเสิร์ตเขาดาวที่ญี่ปุ่นแล้วเล่นสองรอบแล้วโชว์ไม่เหมือนกันด้วยก็คือช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการร้องรำทำเพลงครับผม ครับ
อย่างอย่างอย่าง
เป็นช่วงปีใหม่ที่แบบว่าอาจจะไม่ได้พักผ่อนเลยเป็นช่วงการทำงานหนักมาก
ใช่ คือผมเนี่ยผมเล่นคอนเสิร์ตเออผมเล่น fan meet ตัวเองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดก็คือซ้อมดนตรีต่อเลยยี่สิบแปดบินเลยอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ละยี่สิบเจ็ดวันเกิดตัวเองก็คล้ายๆกันครับก็ซ้อมดนตรีทั้งวันเหมือนกัน
ไปมีเคลียร์ตารางว่าแบบไว้สำหรับพักผ่อน
ใช่บิน โอ้พยายามพยายามอยู่ครับแต่ว่าเหมือนเหมือนช่วงนี้มันเขาเรียกว่าอะไรตอนแรกเราก็มีเวลาพักนะแต่เหมือนงานมัน มันแทรกเข้ามาแทรกเข้ามาแล้วทุกๆงานมันก็เป็นงานที่เราอยากทำอะไรเงี้ยมันก็เลยโอเคไม่ไม่พักก็ได้
แสดงว่าเป็นเป็นคนที่สนุกกับการทำงานด้วยเหมือน
สนุกครับสนุกครับสนุกมากๆเลยครับแล้วก็จริงๆคิดว่าช่วงมกราเนี่ยก็เว้นเวลาพักไว้เยอะเหมือนกันแต่ก็ ก็เดี๋ยวดูกันครับว่าได้พักหรือเปล่า
จะได้พักหรือเปล่า
ใช่ใช่
แต่ว่าก็ทำงานหนักมาตลอดเราอกสุขภาพเราได้นะ
เนี่ยเดี๋ยวเดือนสองเดี๋ยวไปตรวจอีกทีนึงเดี๋ยวมาลุ้นกันครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกัน
อ๋อ
ครับ
แต่กระแสไบร์ทกับเบลก็มาเหมือนกันนะ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับหนังหนังสนุกใช่ไหมชอบไหมครับอืม
ใช่กระแสไบร์ทเบลมาเยอะมาก
ขอบคุณครับอ๋อเหรอดีครับยินดีครับ
เป็นไงเราเหมือนมันเคมีเราก็ได้กับเบลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าด้วยความที่ผมแบบผมเป็นคนอยู่กับ อยู่กับผู้หญิงเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนมีความเป็น อยู่กับคนที่โตกว่าได้เลยมันก็เลยดูสนิทกันเร็วไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามีกำแพงทางอายุอะไรก็คุยกันได้สนิทกันคุยกันได้ทุกเรื่องครับ
ซึ่งแฟนๆก็ได้จิ้นกันเพราะว่ามันมีคลิปบางมุมที่แบบพี่ไบร์ทแบบปลุกเอวเบลล่านิดนึงอะไรเงี้ยแฟนๆก็จิ้นกัน
เอลเบลล่า
อ๋อเหรอ ผมต้องไงดี
มันเป็นจังหวะยังไงจำได้ไหม
<laughs> ครับ ครับ
เป็นจังหวะยังไงคะตอนที่แบบเออ
อ๋อ ตอนไหนเนี่ย
เห็นไหมอ่ะ
อ๋อมีรูปด้วย
มีมีมีคลิปมีคลิป เรามีหลักฐานทุกอย่าง
insert มี insert insert
อ่ามีหลักฐานว่ะ
จังหวะ
เรารู้ตัวเรารู้ตัวไหม
เออจำไม่ได้เหมือนกันครับ
สัญชาตญาณ
ขอโทษครับ
สัญชาตญาณสุภาพบุรุษ
อาใช่อาจจะแบบประคองหรือเปล่าคะหรือยังไง
ไม่ปกติแต่ผมแบบเวลานี้ผมจะเราไม่ได้จับเราจะแบบ
ดันดันอ๋อ
แบบ อย่างงี้ใช่ใช่แบบเอ่อประคองไว้ครับผม
แต่ถือว่าทำทานให้กับชาวจิ้นเขาจิ้นกันเลย
ทำทานไม่ทำทาน
แต่ว่า
ให้แฟนๆได้ชื่น
เออ
ได้จิ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
ชื่นชื่นฉ่ำหัวใจ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับก็เดี๋ยว ถ้า ไม่รู้มีภาคสองหรือเปล่าไงติดตามกันครับ
อ่า แต่แต่แต่ว่าด้วยอย่างอย่างเคมีของเราจะปกติว่าเออเคมีคู่จิ้นใช่ไหมอ่าซีรีส์วายจะมามาหญิงหญิงของเราก็ได้เหมือนกัน
ครับ ครับ เออ โอ้ดีครับก็จริงๆได้หมดเลยครับจริงๆก็เดี๋ยวได้เรื่อยๆเลยครับ <laughs> เดี๋ยวปีหน้า
เอาจริง จริงๆก่อนหน้านี้มีความกังวลไหมว่าเราอาจจะแบบเหมือนกับซีรีส์ผู้หญิงผู้ชายไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะ ครับ ผมไม่เลยครับคือผมด้วยความที่ผมไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุ้ยขอโทษครับ ด้วยความที่เหมือนผมไม่ได้เริ่มมาจากเล่น ไม่รู้ที่ผมรู้สึกว่าผมเป็นนักแสดงคนหนึ่งแล้วผมก็เล่นมาหลายเรื่องมากๆแล้วแล้วเหมือนเออพอเราคู่กันก็เป็นบทบาทหนึ่งที่ผมได้รับสารวัตรก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมได้รับมันก็เหมือนเป็นอีก character อีกสีหนึ่งในชีวิตการแสดงผมหลังจากนั้นมาผมก็เล่นของผมมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันมันเป็นแบบ เป็นปัญหาหรือเป็นกำแพงอะไรในในการทำงานใช่ครับ
แต่ผลงานของเราแทบแทบทุกเรื่องทุกอย่างที่ออกมาแทบจะ success ตลอดเวลาเลยความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ครับ ดีใจครับก็ยังยังยังเรียกร้องจากตัวเองมากกว่านี้อยู่ครับก็พยายามจะพัฒนาตัวขึ้นเรื่อยๆครับยังอยากที่จะเอ่อสนุกกับการแสดงอยากจะพัฒนาผลงานให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เราจะเก่งทุกด้านเกิน
ครับ
เราจะเก่งไปแทบทุกด้านแล้วนะไบรท์ไม่ว่าทั้งแฟชั่นดนตรีการแสดงอะไรเงี้ยครบทุกอย่างแล้วใช่ไหม
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยมากเลยครับแต่แต่พยายามมากๆครับเพราะว่ามีเรามีเป้าหมายเรามีฝันที่เราอยากทำให้สำเร็จก็ ก็ไปต่อครับสู้ต่อครับ
ปีหน้ายังได้เห็นไบร์ทแบบว่าเขาเรียกว่าจะได้เห็นโปรเจกต์ใหม่ๆที่ว้าวขึ้นเรื่อยๆเนาะลูก
แน่นอนครับแน่นอนครับตอนนี้คือตื่นเต้นกับ plan ตัวเองมากๆเอาแค่เอาแค่เนี้ยแค่เดือนธันวาเนี้ยปีหน้าเราก็แบบเอ้ยมันมีอะไรที่สนุกเยอะมากเลยอะแล้วก็เชื่อว่า ในในช่วงเวลาที่ผ่านไปแต่เดือนแต่เดือนของปีหน้ามันก็คงจะมีอะไรเข้ามาอีกเรื่อยๆก็อยากให้ติดตามครับจริงๆโปรเจกต์เริ่มวางกันไปถึงปีสองพันยี่สิบห้าแล้วครับก็ครับ
จริงเหรอ
แสดงแสดงแฟนโกของไบร์ทนี่ใหญ่มาก มันอาจจะไม่ใช่แค่ประเทศไทยละมันจะเป็นตลาดอินเตอร์แล้ว
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับก็มีโปรเจกต์หลากหลายมากเลยครับตอนนี้คือเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรสนุกกับสนุกกับการเอ่อ สนุกกับการทำงานสนุกกับการได้รับโอกาสใหม่ๆสนุกกับการทำงานกับผู้คนใหม่ๆมากๆครับ
มีงานอะไรที่
บอกบอกได้ไหมว่าฝันของไบร์ทที่อยากจะไปให้ถึงเนี่ยคืออะไรที่เราพยายามพัฒนาตัวเอง
ผมเหรอ อืม ผม ไม่รู้สิผมผมแค่อยาก ผมอยากจะทำงานกับต่างชาติเยอะขึ้น อยากที่จะทำให้ให้เหมือนเป็น เป็นศิลปินไทยคนหนึ่งที่มาจาก มาจากวงการไทยจริงๆที่ที่ได้รับการยอมรับในในในเวทีโลกเลยครับไม่ว่าจะเป็นด้านเพลงหรือด้านการแสดงก็ตามเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมกำลังตั้งใจทำมันอยู่
แต่ก็ใกล้เคียงแล้วนะลูก
พยายามอยู่ครับ
เออใกล้เคียงแล้วนะ
พยายามอยู่ครับพยายามอยู่ครับ พยายามอยู่ครับ
ไบร์ทแล้วแล้ววันเนี้ยมันมีตรงไหนที่ไบร์ทเดินมาถึงแล้วบ้าง
เออก็มีเรื่องมีเรื่องก็ไม่เล็กแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ภูมิใจวันนี้เพิ่งเข้าออฟฟิศมาก็ผมมีแบรนด์แฟชั่นแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเดือนสองครับผมกำลังจะมีเป็น physical store
อ๋อ
ที่แรกที่ M Sphere ก็แบบผมอยู่กับแบรนด์นี้มา สอง ปีกว่าๆแล้วก็ นี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งสิ่งที่อยากมีมากๆคือมีร้านแฟชั่นของตัวเองอะไรเงี้ยก็ตอนวันนี้มีแล้วแล้วก็เราก็ยังมีอีกเป็น สี่ห้าหกเจ็ดอย่างที่กำลังอยากจะทำกับตัวแบรนด์นี้ต่อๆไปก็นี่เป็นเหมือนเป็นเป็นเป็น milestone แรกที่สำคัญมากๆครับ
แล้วมีอะไรไหมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรายังทำไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เหรอครับ หาเวลาพักครับ
เออ
ใช่หาเวลาอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยเออแต่ว่า
เออ
นั่นแหละครับกำลังกำลังกำลังพยายามพยายามจัดสรรให้มันดีอยู่กำลังอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอะผมรู้สึกว่าพอเราทำอะไรหลาย ๆ อย่าง เราก็อยากที่จะมีมีทีมดีๆมาช่วย ตอนนี้ก็พยายามที่จะหาคนที่เข้ามาแบบร่วมทำตามความฝันนี้ด้วยกันเรื่อย ๆ อยู่เพื่อที่ผมจะได้แบบมีเวลาไปโฟกัสสิ่งอื่นและมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นด้วยครับ
ตอนนี้พนักงานได้ยังงานที่คัดเลือก
ยังอยากได้ยังอยากได้อีกครับยังอยากได้อีกตอนนี้ก็ Cloud Nine นะครับเปิดรับสมัครพนักงาน ถึง สิบห้า ธันวาคมนี้ส่งเอ่อใบสมัครกันเข้ามาได้ครับ ตอนนี้เราก็กำลังคัดเลือกเรื่อยๆ เดี๋ยวเราเรียกสัมภาษณ์กัน
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปครับขออนุญาตจ้าครับผมหนึ่งสองสามครับ
ได้ครับ
อีกทีหนึ่งครับผม
พูดของว่าปีใหม่
โอเคจ้า
ไปไปเที่ยวที่ใช่ไหม
ครับ
ไปตรงกลางค่ะไบร์ท